สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube แฟนเพจ แล้วก็ชาวส่องที่น่ารักเหมือนเคยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ bowe64 Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนาย แล้วก็ดูแนวโน้มดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นะคะ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ ความรักการเงินการงานสุขภาพเนาะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าขอบพระคุณมากๆนะคะ กับการให้เกียรติเข้ามาติดตาม รับชมรับฟังการทุกๆการกดของคุณมีค่าและมีความหมายกับโบมาก นี่ก็ครบอายุ 2 เดือนนะคะ ของทางช่องแล้ว ก็กราบขอบพระคุณอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ ราชินีหมูนะคะนำความเฮงมาให้คุณ ราศีพิจิกนะคะ เราจะมาดู ราศีพิจิกเนาะว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 นะคะ 22 ตุลาคมนะ ถึง 21 พฤษภาคมนะคะ คือวันที่จะไม่เหมือนกับช่องอื่นบางทีที่ต้องพูดทุกช่องอ่ะ ถ้าไม่พูดทุกครั้งนะคะ ที่ต้องพูดถ้าไม่พูดก็จะมีการคอมเมนต์มาถามว่า อ้าวแล้วทำไมไม่เหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะมีปัญหาก็เลยต้องพูดนะคะ ขอโทษด้วย เพราะว่า ทางช่องเรานะคะ เน้นแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ยังไงก็ be flexible นะคะ ดาวจันทร์ดูได้นะคะ แล้วก็ลัคนา ใครที่อยากหาลัคนาของตัวเองไปดูได้นะคะ ที่รายละเอียดมีแนบให้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ มาดูความเป็นไปนะคะของชาวราศีพิจิกนะในเดือนกุมภาพันธ์ โบจะไม่เปิดไพ่ความรักนะ เพราะว่าโบจะทำความรักออกมาให้อีกคลิปหนึ่งความรักล้วนๆเลยนะคะ เดือนนี้จะมาเร็วหน่อยเพราะว่าอยากทำไพ่ความรักให้มันทัน กุมภาพันธ์นะคะ โอเคเนาะ อธิษฐานไพ่นะคะThe Fool นะคะ King of Pentacles เห็นชัดไหมคะ ด้านไหนถึงจะเห็นชัดสำหรับคุณ อย่างนี้แล้วกันไหม อย่างนี้แล้วกันนะคะ The Temperance นะคะ Temperance The Sun King of Wands นะคะ King of Swords อัศวินถือดาบค่ะ The Judgment นะคะ The Magician Star โอ้โหไพ่ใหญ่ขึ้นทั้งนั้นเลยอะ Ace of Pentacles นะคะ สี่ดาบนะ สี่ดาบนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเปิดเสริมให้อีกสำรับหนึ่งนะ ส่วนใครนะคะที่ติดตามในเรื่องของ Love Story Episode 1 Episode 2 เดี๋ยวโบทำคลิปรายเดือนจบแล้วโบจะไปต่อยอดให้นะคะ อย่างละคลิปรวมทั้ง Pick a Card ด้วยนะคะ ใครที่เห็นไพ่บางคนเข้ามาคอมเมนต์บางราศีบอกว่าไพ่น่ากลัวจังเลยเราไม่กล้าดูไม่กล้าชมอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ บางทีอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเสมอ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าโบได้ทำช่องอีกช่องหนึ่งในเรื่องของการขยายความหมายไพ่ ถ้าคุณได้ไพ่อย่างนี้แล้วคุณควรจะทำยังไงนะคะ เป็นเหมือนทักษะเป็นเหมือน guideline ในการใช้ชีวิตทุกคนสามารถไปคอมเมนต์ไปให้กำลังใจกันไปแชร์ไป แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานารวมไว้ที่นั่นได้นะคะ ชื่อช่องว่า bowe50 Read by Heart นะคะ เดี๋ยวโบฝากรายละเอียดแนบไว้ข้างล่างให้เนาะก็มีคนทยอยไปแล้วแหละ เพราะว่าโบเพิ่งทำลงไปคลิปแรกเองนะคะ โบเอาไพ่8ดาบไปลงแล้วก็ มีหัวข้อที่ว่าเราจะทำยังไงให้กลับมาเป็นตัวเราอีกครั้งหนึ่งในวันที่เราล้มอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกัน โอเคค่ะ ขอ3ใบ 4ถ้วย8ถ้วย 2คทา โอเคค่ะ ชาวราศีพิจิกนะ พิจิกนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ energy ของคุณเมนหลักคือเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะคะ ซึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพิจิกรู้สึกว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงดวงดีด้วยนะคะ พิจิกคืออีกหนึ่งในธาตุน้ำนะคะ คุณมีความอ่อนโยน มีความเซนซิทีฟ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีเซนส์เข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งตามธรรมชาติ เข้าใจอารมณ์ได้ ลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนโรแมนติกด้วยนะคะ ชาวพิจิกนะ ซึ่งเดือนนี้ของคุณนะมีแนวโน้มอย่างมากเลยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเริ่มต้น ซึ่งเป็นสิ่งเริ่มต้นที่ดีนะคะ จะเห็นว่าไพ่ของคุณทั้ง เกือบทั้งหมดทั้ง10ใบเนี้ยแบบไพ่ใหญ่มากอะ ไพ่เมเจอร์ 6ใบนะคะ <laughs> คือไพ่ใหญ่มาก หรือคือไม่รู้ว่าคุณเปลี่ยนแปลงอะไรมาแล้วแหละเดือนมกราคม ตอนนี้กำลังเดินหน้าอย่างมี passion ด้วยรอยยิ้มด้วย The Sun เข้ามานะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นและเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือมีการปรับความสมดุลของชีวิต แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะได้มีการเริ่มต้นทำงาน หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความยุติธรรม เพราะว่ามี The Judgment นะคะ เข้ามา เหมือนปลดปล่อยคุณเป็นอิสระ คุณก็เลยมี passion คุณก็เลยมีการเริ่มต้นด้วยแบบว่า มีความเป็นกระปรี้กระเปร่าอ่ะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไม่มองไม่เห็นถึงความหนักเหนื่อยของคุณนะ แต่จะมีอยู่แค่ไพ่ใบเบอร์ที่10เท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังทีหลัง โอเค โบมองเห็นถึง คุณมีการเริ่มทำอะไรบางอย่าง หรือหลายๆอย่างด้วยซ้ำนะคะ จากต้นปีนี้ไป นะคะ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่แบบว่า มีพลังนะคะ ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ ด้วย อัศวินถือดาบเนี่ย แล้ว สิ่งที่ประกบของคุณอยู่ข้างๆก็คือ The Sun นะคะ ความสำเร็จ แล้วก็การมีชื่อเสียงนะคะ การมีชื่อเสียง การมีความหวังนะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะได้รับข่าวบางอย่างที่เป็นข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิก คือคุณโดดเด่นนะคะ มีแนวโน้มเพราะว่า มีแนวโน้มตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคะ บางคนบางท่านอาจจะได้โชคลาภก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเรื่องเงินของคุณโดดเด่นมากนะคะ มี The Sun เข้ามา แล้วก็มีคิงถือเหรียญเข้ามา แล้วก็1เหรียญได้รับ สิ่งที่ดีมอบให้จากจักรวาลอย่างเงี้ยนะคะ นะบางคนบางท่านอาจจะได้รับข่าวหรือมีการแต่งงานอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ นะไพ่แห่งการแต่งงานไพ่แห่งการข่าวดีอย่างนี้นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นครอบครัวอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือการให้กำเนิดบุตรนะ บางคู่บางท่านทำให้มีความ มั่นคงในเรื่องของ ครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวมีความมั่นคง คนที่สตาร์ทที่จะอยู่ด้วยกัน หรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันก็มีความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องฐานะทางกายหรือว่าจิตใจนะคะ เพราะว่า มีทั้ง Star มีทั้ง The Sun เข้ามานะคะให้มีความหวังแล้วก็ส่องสว่างไปด้วย The Sun อย่างเงี้ยความสำเร็จนะคะ จะไปไหนเสีย แล้ว The Judgment กับ Temperance ขึ้นมาคุณจะเห็นว่า เหมือนนางฟ้าคนเดียวกันเลยเห็นไหม มาส่ง มาให้ความสมดุลกับคุณ แล้วก็มา Judgment มา หมายถึงว่า ปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระจากสิ่งที่คุณเศร้าหมองทั้งหลายนะคะ จากสิ่งที่เคยเป็นมาในอดีตนะคะ คุณจะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระความหนักความเหนื่อยมันจะบรรเทาขึ้น แล้วก็มีความสมดุลขึ้นนะคะ แล้วไพ่ก็บอกนะให้คุณรู้จักที่จะเรียนรู้ในการปรับปรุงชีวิต การใช้ชีวิตให้มีความสมดุลในทุก ในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือว่าการมองโลกอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ส่วน ไพ่10ดาบของคุณนะคะโบมองว่าคุณเหมือนมีการหยุดนิ่งนะคะ บางคนอาจจะไม่สบายนะคะ ก็เลยนอนซมอยู่อย่างนี้ก็มีนะคะ บางท่านบางรายอาจจะ หยุดนิ่ง มีอารมณ์แบบว่า ใช้สตินะคะ ใช้สติ เพราะว่าคุณต้องใช้ความรู้มากในเดือนนี้นะคะ เห็นไหม คือคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม การออกไปครั้งนี้ของคุณออกไปตามหาฝัน ออกไปทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นี่เป็นอะไรที่ท้าทายนะคะ สำหรับคุณมากนะคะ ด้วยพลังที่ขับเคลื่อนไป มีทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหม ดินน้ำลมไฟอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ มันเลยทำให้ มันมี passion เกิด มันมีความหวังเกิด มันมีความสำเร็จเกิดอย่างนี้นะคะ เป็น โบมองว่าเป็นไพ่ที่ เป็นเดือนที่ดีมากนะคะ อีกเดือนหนึ่งในการเปิดไพ่ของคุณ เพราะว่า ไพ่คุณสวยนะคะ เดือนนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ โดดเด่นทั้งเรื่องการงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะ การงานนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็เรื่องเงินนะคะ จะมีเหมือนเงินตกเบิก หรือว่าเงินหล่นมาใส่หน้าตักอย่างไม่คาดฝันอย่างนี้นะคะ บางทีในเรื่องของอารมณ์ของคุณบางท่านเฉยๆนะคะ ยังมีการเศร้าแล้วก็หันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมา แต่ก็ดีแต่ มันดีแล้วค่ะไม่แปลก บางคนอยากหันหลังอยากสันโดษนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ มันเศร้าบ้างอย่างเงี้ย มีบางคนยังเศร้าๆอยู่กับสิ่งที่ผ่านมาอยู่นะ เห็นไหม นั่งมองดูอดีต นั่งพินิจพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่แปลกเพราะว่าคุณได้สี่คาถาสี่ดาบนะคะ มีการหยุดนิ่งทำสมาธิ เหมือนนักรบทำสมาธิในโบสถ์ก่อนออกสู้นะคะ มันก็ไม่แปลกหรอก เพื่อทบทวนความคิดให้สมองไหลไปอย่างนี้นะคะ แต่อยากจะบอกแล้วก็ให้กำลังใจว่าบางคนนะคะ ที่จะเศร้าในเดือนกุมภาพันธ์ จะมีถ้วยเข้ามาหาคุณ มายื่นมือเข้ามาหาคุณ แต่คุณไม่อยากมองน่ะ บางคนยังกอดอกอยู่ นั่งมองถ้วยที่ตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นั่งมองถึงความหลังความเก่าอยู่ มันก็เลยแบบว่า คุณเมินเฉยในโอกาสนั้นนะคะบางท่านบางคนนะมองไม่เห็นโอกาสหรือว่าไม่ ปฏิเสธโอกาสว่างั้นเถอะหยิ่ง <laughs> บางคนเหมือนดูหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนอยากจะช่วยคุณก็มีนะ แล้วบางทีอ่ะคุณเหมือนไม่มีอะไรอ่ะคุณมีทุกอย่างครบนะคะแต่คุณแค่อยากหันหลังให้อยากปลีกวิเวกเซ็งอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะโบมองว่าโดยส่วนใหญ่ 90% นะคะตามที่เห็นไพ่ การเริ่มต้นของคุณนะมีความแบบว่า มีความท้าทายนะคะเดือนนี้มีความท้าทายเพราะว่าคุณมองเห็นแนวทางคุณมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะมันเป็นแนวทางที่ positive ที่ดีกับคุณมีแสงสว่างมีดวงอาทิตย์แล้วก็มี The Star ไพ่แห่งความหวังไพ่แห่งการมีชื่อเสียงคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ การให้ความรู้การศึกษาหรือเกี่ยวข้องกับองค์กรการศึกษาต่างๆนะคะภายในเดือนนี้นะ ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเห็น The Magician ขึ้นนะคะคือความรู้ไม่มีสิ้นสุด นะ ไพ่ถ้วยไพ่หนึ่งเหรียญโบมองว่าบางคนน่ะคืออาจจะได้รับข่าวดีไปแล้วล่ะอาจจะมีการแพลนแต่งงานในเดือนกุมภาก็ได้ คนแต่งงานเยอะนะคะ ในปีที่ดาวเสาร์เข้ามันจะเป็น แต่งแบบเป็นปีที่มั่นคงค่ะเป็นปีที่จริงจังอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะคะ นี่นะ หรือบ่งบอกได้ว่าคุณจะมี ได้รับข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งงานหรือ การเลื่อน เงินเดือนการขึ้นเงินเดือนหรือแม้แต่การโบนัสหรือเงินตกเบิกเงินอะไรก็ช่างที่เป็นของคนอื่นตกมาสู่หน้าตักคุณอย่างนี้ก็ได้มีเดอะซันเข้ามาด้วยนะคะใครที่มีครอบครัวนะคะบางคนนะคะอาจจะมีการกำเนิดบุตรนะคะการกำเนิดบุตรมีน้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไพ่เดอะซันขึ้นไพ่ เด็กขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะโบบอกไปแล้วมีความมั่นคงนะคะ ไพ่คาถาไม่ขึ้นเลยแปลกมาก นะคะเดือนนี้ของคุณ จะเห็นว่าชาวพิจิกไม่มีไพ่คาถาขึ้นมาเลย ดังนั้นนะคะ มีไพ่เสริมคาถาขึ้นมาสองคาถาเป็นการทางไกลบางคนอาจจะได้ไปศึกษาทางไกลจาก ถึงต่างแดนก็ได้หรือเป็นการขยายสาขาในเรื่องของการงานแต่เดือนนี้ คุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องของงานนะคะไม่เห็นปัญหาในเรื่องของงานอาจจะมีแค่ดิฟบางทีอารมณ์ของคุณอยากหยุดนิ่งเฉยๆนะคะ แล้วก็เลยอยากทำสมาธิอยากอยู่สันโดษอย่างนี้นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะใครที่รอคอยข่าวจากต่างชาติก็จะได้รับข่าวนั้นนะคะโบว่าจะมีความสมดุลเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของอารมณ์ของคุณหรือ คนที่คุณคุยอยู่ที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะ เหมือนคุณจะได้รับข่าวอะไรจากเขาบางอย่างนะคะบางคนอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรืออาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ คือสดใสนะคะคุณมี The Sun แล้วก็ The Star นะ เป็นไพ่ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีของชาวราศีพิจิกนะคะยังไงก็ยินดีด้วยโอเคจะมาเปิดไพ่เสริม1ใบ เป็นไพ่ Oracle Universe นะคะ บางคนนะขยายงานขยายสาขา นะคะคุณอาจจะ มีเงินเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อยากจะลงทุนขยายสาขา นะคะ ในเรื่องของการงานบางคนอาจจะคุยงานต่างประเทศอยู่ด้วยซ้ำนะคะมีการขยับขยายพบปะหุ้นส่วนหรือไปดีลงานต่างชาติอย่างนี้นะ น้องๆนักศึกษาก็มีแผนที่จะ ศึกษาหาความรู้ต่าง ขึ้นไปได้ถึงต่างประเทศอย่างนี้นะคะ คือไม่ต้องกังวลหรอกมี The Sun ขึ้นมานะคะ มีโอกาสอย่างสูงเลยแหละนะโอเคขอหนึ่งใบนะคะ Oracle Universe ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ ขออภัยในเรื่องเสียงนะคะโบจะพยายามเต็มที่ให้เสียงดังๆนะ ลองไมค์อยู่ค่ะ เบอร์31นะคะอ่านยากจังเลยเดี๋ยวนะคะ I find a deeper meaning and personal grow อันนี้อะไรเนี่ย Am I the discomfort เบอร์31นะคะเดี๋ยวนะ เหมือนเดิมนะคะดูโพย <laughs> ดูเอกสารก่อนเพื่อความชัวร์นะคะ ถ้าใครติดตามเราจะรู้ดีนะคะว่า แม่หมอมีความพยายามขนาดไหนเพื่อคุณ เบอร์31โอเค จักรวาลก็บอกคุณว่า คุณค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งนะคะและการเติบโตส่วนบุคคล แสดงถึง การเติบโตส่วนบุคคล อาจจะหมายถึง บางครั้ง คือมันไม่สะดวกมันไม่ราบรื่นเหมือนประมาณว่าคุณเจอสิ่งที่เหมือนอย่างที่บอกอะชาวราศีธาตุน้ำอะ โดยเฉพาะคุณพิจิกเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึก meaning ความหมายอะไรสำหรับส่วนตัวได้ลึกซึ้งนะคะรู้สึก เข้าใจอะไรเรื่องความรู้สึกได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ในเรื่องของส่วนบุคคล ส่วนตัวอย่างเงี้ยเข้าใจอารมณ์ ได้ดีนะคะ แล้วก็ การเติบโตนะคะ การเติบโตของคุณ นะคะ ในเรื่องของคุณมีความคิดมากขึ้น คุณมี เหมือนที่บอกมีความคิดมากขึ้น มีสติมากขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เหมือนประมาณว่า ถ้าคุณเจออุปสรรค ถ้าเจอทางบางอย่างที่ขรุขระอย่างเงี้ย ด้วยความเติบโตของคุณในจิตวิญญาณ ด้วยความเติบโตจากประสบการณ์ของคุณนะคะ คุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้อะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ขอบพระคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าสนใจแวะไปติดตามกันได้นะคะ ที่ Bowe50 Read by Heart นะ โบฝากรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ไปเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆเราก็ตามกันไปเยอะแล้วบางส่วนนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปความรักอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ Pick a Card Love Story ธาตุน้ำนะคะ ชาวพิจิก ขอบคุณมากๆ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสุข แล้วก็โรแมนติก สมหวังสำหรับทุกๆคนนะคะ ชาวสองด้วยนะ สวัสดีค่ะ